Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะอัปเดตข่าวสารในวงการแท็บเล็ตนะครับ โดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของแท็บเล็ตจากค่าย iQOO นะครับ นั่นคือ iQOO Pad สอง Series นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแท็บเล็ตรุ่นใหม่ของค่าย iQOO นะฮะ หรือเป็นแบรนด์ลูกของ vivo นั่นเอง นั่นก็คือ iQOO Pad สอง Series นะฮะ โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมในประเทศจีน โดยมี สอง รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ได้แก่ iQOO Pad สอง แล้วก็ iQOO pad 2 Pro นะครับ แต่ใน อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลของ iQOO Pad สอง Pro นะฮะ ซึ่งเป็นตัวท็อปของในซีรีส์นี้สำหรับสเปคของ iQOO Pad สอง Pro ก็มีดังนี้นะครับ มาดูกันที่ขนาดและน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับสำหรับความหนาของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหก มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม วัสดุของตัวเครื่องนะฮะ ด้านหน้าเป็นกระจกส่วนขอบ แล้วก็ฝาหลังของตัวเครื่องจะเป็นอลูมิเนียม ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ซิมได้นะฮะ นอกจากนี้นะผมตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับปากกาสไตลัสนะครับผม นั่นก็คือ iQOO Pen นะฮะ และยังรองรับคีย์บอร์ดด้วยนะครับ ดูต่อที่หน้าจอนะฮะ สำหรับหน้าจอของ iQOO Pad สอง Pro นะฮะ ใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะฮะ สีสันของหน้าจอให้มากๆถึง หนึ่งพัน ล้านสี มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับหน้าจอ เอช ดี อาร์ เท็น นะฮะ ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ เก้าร้อย นิต และรองรับหน้าจอ Serial นะฮะ รองรับ ดี ซี ไอ พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนหน้าจอนะครับผมจะอยู่ที่ สามต่อสอง ความละเอียดหน้าจอนะผมจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เค ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับผมจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก พี พี ไอ ตัวเครื่องรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย Origin โอ เอส เวอร์ชันสี่ สำหรับชิปเซ็ตนะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus นะฮะ บนสถาปัตยกรรมระดับ สี่ นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ ความเร็วจะอยู่ที่ สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็นของ Immortal จี เจ็ดสองศูนย์ เอ็ม สี่สิบสอง นะครับ ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ สำหรับหน่วยความจำภายในของตัวเครื่องนะผมมีเลือกสามขนาดด้วยกันนะฮะ โดยรุ่นแรกนะผมจะเป็น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก รุ่นกลางนะฮะจะเป็น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก และรุ่นท็อปมาผมจะเป็น แรม สิบหก รอม ห้าสิบสอง กิกะไบต์ แรมนะผมจะเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ส่วนรอมเนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังของ iQOO Pad สอง Pro นะฮะ ให้กล้องหลังเพียงกล้องเดียวนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซล กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate และ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ กล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนลำโพงนะผมให้ลำโพงแบบสเตอริโอทั้งหมด แปด ตัวนะครับ รองรับระบบเสียง Super Audio ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะฮะ ตัวเครื่องไม่มีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้ สำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สูงสุดอยู่ที่ Wi-Fi เจ็ด นะครับ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สามจุดสอง สำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ หกสิบหก วัตต์ สำหรับสีที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับผมมี สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Grey Blue แล้วก็ Silver นะฮะ สำหรับราคาที่เปิดขายในประเทศจีนนะฮะรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ iQOO Pad สอง Pro นะฮะ แท็บเล็ตรุ่นล่าสุดจากค่าย iQOO นะครับ และ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย